สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องถาอินเทอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวนะครับว่ากองทัพเยอรมนีได้นำระบบป้องกันภัยทางอากาศ ไอริสที ชุดแรกเข้าประจำการบนดินแดนของตัวเองเมื่อวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากได้ส่งมอบระบบดังกล่าวหลายระบบให้กับยูเครนไปเมื่อก่อนหน้านี้แล้วเพื่อสกัดกั้นจรวดโดรนและขีปนาวุธของรัสเซียในช่วงภาวะสงครามด้านนายกรัฐมนตรีโอลาฟโชผู้นำของเยอรมนีได้กล่าวในพิธีเปิดฐานทัพแห่งหนึ่งในเมืองโทเดนดอฟใกล้กับเมืองฮัมบูร์กทางตอนเหนือของประเทศว่าระบบจากพื้นสู่อากาศถือเป็นส่วนหนึ่งของระบบป้องกันภัยของเยอรมนีและยุโรปที่เปิดตัวหลังจากประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้นเปิดฉากปฏิบัติการทางทหารในยูเครนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยรัสเซียนั้นได้เสริมกำลังอาวุธอย่างมหาศาลเป็นเวลานานหลายปีแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านจรวดรวมถึงขีปนาวุธร่อนโอลาฟโชกล่าวต่อว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นได้ทำการละเมิดสนธิสัญญาปลดอาวุธและส่งขีปนาวุธไปไกลถึงคาลินินกราดซึ่งเป็นดินแดนแยกของรัสเซียที่อยู่ห่างจากเยอรมนีประมาณ ห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตรดังนั้นการไม่ตอบสนองต่อเนื่องอย่างเหมาะสมจะถือเป็นการละเลยและการไม่ดำเนินการใดๆจะทำให้สันติภาพตกอยู่ในความเสี่ยงซึ่งตนยอมให้เป็นเช่นนั้นไม่ได้ทั้งนี้ระบบดังกล่าวถือเป็นส่วนหนึ่งของโครงการริเริ่มเกราะป้องกันน่านฟ้าแห่งยุโรปที่รวมกับการป้องกันขีปนาวุธพิสัยไกลอีกด้วยโอลาฟโชกล่าวต่อว่านอกเหนือจากระบบป้องกันภัยแล้วยุโรปยังต้องการขีปนาวุธที่มีความแม่นยำมากขึ้นเป็นของตัวเองอีกด้วยเพื่อไม่ให้มีช่องว่างที่เป็นอันตรายจากรัสเซียในพื้นที่สำคัญเชิงยุทธศาสตร์แห่งนี้ทั้งนี้กองทัพเยอรมนีได้มีการสั่งซื้อระบบป้องกันภัยทางอากาศไอริสทีเพิ่มเติมจำนวน หก ระบบมูลค่ารวม เก้าร้อยห้าสิบ ล้านยูโรจากบริษัทผู้ผลิต ดี แอล Defense โดยมีกำหนดส่งมอบภายในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบเจ็ด โอลาฟโชยังกล่าวอีกด้วยว่าในยูเครนขีปนาวุธไอริสทีสามารถยิงจรวดโดรนและขีปนาวุธร่อนตกได้มากกว่า สองร้อยห้าสิบ ลูกจนถึงปัจจุบันและช่วยชีวิตผู้คนเอาไว้นับไม่ถ้วนทั้งนี้ในช่วงก่อนหน้าเยอรมนีซึ่งเป็นผู้ให้การช่วยเหลือด้านการทหารแก่ยูเครนเป็นอันดับสองรองจากสหรัฐอเมริกาก็จัดส่งระบบป้องกันภัยทางอากาศไอริสทีให้แก่ยูเครนไปแล้วอย่างน้อย สี่ ระบบด้วยกันและยังให้คำมั่นสัญญาว่าจะจัดหาเพิ่มอีก แปด ระบบและสำหรับการป้องกันภัยทางอากาศไอริสทีที่ส่งไปยังยูเครนนั้นก็ประกอบไปด้วยระบบยิงที่ติดตั้งบนรถบรรทุกซึ่งสามารถยิงขีปนาวุธเพื่อสกัดกั้นภัยคุกคามทางอากาศได้ในระยะไกลถึง สี่สิบ กิโลเมตรด้วยกันทั้งนี้โอลาฟโชได้เน้นย้ำปิดท้ายนะครับว่าความกังวลเพียงอย่างเดียวของเราคือการป้องกันการโจมตีที่อาจเกิดขึ้นโดยการที่คิดว่าจะมาโจมตีเราในทุกครั้งผู้ที่มาเปิดการโจมตีจะต้องตกอยู่ในความเสี่ยงเช่นเดียวกันความกังวลของเราคือการรักษาสันติภาพที่มีและต้องป้องกันสงครามเท่านั้นนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนะครับที่ช่องถาอินเตอร์นิวนั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องถาอินเตอร์นิวด้วยครับ